สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีนะคะ เดือนดีนั่นเองนะคะ 7.7 นะคะ วันนี้นะคะทั้งเดือนเลยนะคะฟิล์มมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวแทนเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นยาหม่องสปานั่นเองขายดีมากๆนะคะฟิล์มขายมานานกว่า 3 ปีแล้วนะคะ ยืนยันยอดขายยืนยันลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำกว่า 99% เลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้นะคะวันนี้โปรโมชั่นอะไรนะคะ ก็คือโปรโมชั่นนะคะ ถ้าคนไหนนะคะสนใจนะ ทั้งลูกค้าทั้งตัวแทนเลยนะคะ เปิดบิล 10 ขวดนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ ก็คือ 1,290 บาท ส่งฟรี แล้วก็แถมน้ำมันเหลืองนะคะ น้ำมันเหลืองไพลสดนะคะ ขวดใหญ่ฟรีให้อีก 1 ขวดนะคะ แล้วก็ไม่พอเท่านั้นนะคะ ก็คือถ้าเปิดบิลหรือสะสมครบถึง 30 ขวดนะคะ รับโบนัสเงินสดนะคะ เพิ่มจากฟิล์มไปเลย 300 บาทนะคะ หรือถ้า 50 ขวดนะคะ รับโบนัสไปเลย 400 บาทนะคะ หรือสุดๆไปเลยนะคะ ถ้าแบบขายดีทั้งลูกค้าทั้งตัวแทนนะคะ เปิดบิล 100 ขวดนะคะ หรือสะสมครบ 100 ขวดนะคะ ภายใน 1 เดือนนะคะ รับโบนัสจากฟิล์มเพิ่มไปเลย 500 บาทนะคะ แล้วก็จะมี rate ราคาให้นะคะ คือถ้าสั่ง 30 ขวด 50 ขวด 100 ขวดเนี่ย rate ราคามันก็จะถูกขึ้นไปอีกนะคะ ก็ถ้าอยากได้ของแท้นะคะ ไม่มีของก๊อปปี้นะ คือถ้าอยากได้ของแท้นะคะ มาสั่งกับบริษัทกับฟิล์มโดยตรงนะคะ ราคาปลีกนะคะ 149 บาทเท่านั้น ถ้าถูกกว่านี้นะคะ ระวังของปลอม ระวังของลอกเลียนแบบนะคะ ราคาก็คือ 149 บาทนะคะ ถ้าราคา 1 ขวดนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกับฟิล์มนะคะได้เลย